เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ ขอโอกาสประชาสัมพันธ์ค่ะ สวนป่านาบุญสามปทุมธานีคลองหลวงคลองสามเป็นศูนย์สุขภาพพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของท่านอาจารย์หมอเขียว ใจเพชรกล้าจนที่เป็นอีกหนึ่งแห่งที่ได้เปิดมาเป็นเวลา มากกว่าสิบปีแล้วนะคะ ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า สวนป่านาบุญสามไม่ได้มีการเปิดต้อนรับในการจัดค่ายเลย แต่เมื่อมีนโยบายให้ได้ช่วยเหลือผู้คนในช่วงแบบนี้ เพราะทางเราได้พิสูจน์แล้วค่ะ ว่าแม้โรคติดเชื้อแบบโควิด สิบเก้า ก็ไม่สามารถทำให้เราหวั่นได้ เพราะว่าถึงแม้เราติดเราก็รักษาจนหาย ฉะนั้นเมื่อเป็นโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือผู้คน จึงเป็นอีกแห่งหนึ่งที่เปิดยินดีต้อนรับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นแบบพักค้างหรือไปกลับ เราสามารถที่จะรองรับให้ท่านมาดูแลสุขภาพ กินอยู่แบบฟรีเลยค่ะ ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ท่านสามารถที่จะมาเรียนรู้ฝึกฝนตนเองจากการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ เมื่อกินได้นอนหลับได้ปกติ ระบายพิษออกได้ตามสมควร และเสริมเติมกำลังใจด้วยธรรมะ จากท่านที่มาเยือน กันเองนั่นแหละค่ะ หรือแม้แต่จิตอาสา และยังได้ ถ่ายทอดธรรมะพาพ้นทุกข์จากอาจารย์หมอเขียวที่ท่านส่งตรงมาจากทางซูม แม้จะอยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้ค่ะ ฉะนั้นเป็นโอกาสทองที่จะได้ฝึกฝนเรียนรู้ฝึกภาคปฏิบัติจริง ท่านจะได้มาเติมกำลังใจและรู้หลักในการดูแลรักษาตัวเอง ได้อาหารที่ท่านจะได้ไปบำรุงกายขันธ์ที่จะตั้งรับอาการเจ็บป่วยหรือดูแลการเจ็บป่วยได้อย่างยั่งยืน รวมทั้งสิ่งที่จะเสริมกำลังใจ ที่จะไปทำให้ยาเม็ดหลักไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือการออกกำลังกายและยาเม็ดเสริมต่างๆที่ในการระบายพิษ ก็สามารถบรรลุผลได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ท่านใดสนใจโทรศัพท์ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ได้ทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเวลาโทรศัพท์ก็เป็นทางการเหมือนกันตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ทุกวันค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ให้โอกาสประชาสัมพันธ์ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์